เป็นยังไงครับ
ดีใจครับ
ถามความรู้สึกหน่อย
ดีใจครับ
<laughs> ดีใจเฉยๆดีใจ
ดีใจอย่างแรงเลยบ่
ครับ
ใจก็ขยันขยันด้วย
อะไรนี่จะไปไหนนี่
ไม่รู้แล้วพาไปก็ไปกับเขาแล้ว
<laughs>
หลานพาไปก็ไปกับเขาเนาะ
หลานพาไปเหรอ
อืม
ครับ
พาปูไปด้วยแล้วปูปูทำอะไรปูจะเอาออกเงินช่วยบ่
ปูจะพาขับรถมาครับ
เอ๊ะ
ใส่กันได้ทุกมีเหมือนกันตัวงา
ใส่มา ใส่เงิน
กูยังไม่ได้ใส่
ดีใจแค่ไหนนี่
ดีใจมากครับ
แล้วทำยังไง
ใจออกหน้าออกตา
ขอบคุณครับ
ทำยังไง
จุ๊บครับ
เออ ดีมาก โอเคครับผม
เอาอันนี้ไอ้รถออกมาแล้ว
สวัสดีครับ
ไม่ไม่ต้องถอดตรงนั้นตรงนี้เด้อ
ท่านผู้ชมท่านผู้ชมแฟนคลับช่อง Elephant World กับช่อง Family SRITHAPTHAI ครับ
ครับผม
ก็มันคงจะรอไม่ได้นานหรอกครับของพวกนี้ถ้ามันอยากได้แล้วมันก็ต้องไปนะครับผม
อืม
ถ้างั้นมันก็ไม่เสร็จนะครับใช่ไหม
ใช่ครับ
เอออย่าไปตกแต่งมันมากเด้อ
ครับ
แต่งสวยก็พอแล้วอย่าอย่าไปขับแรงสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี วันนี้เราก็จะเดินทางไปที่อำเภอชุมพลบุรีนะครับเพื่อที่จะไปออกแมงกะไซนะครับ <laughs> แมงกะไซให้กับลูกเทวดาครับผม
ใช่ครับ
เวลาจะได้ของก็เอ้ยดูทำหน้าทำตาสิทำใช้อะไรก็ได้หมดเวลาตอนไม่ได้เด้อ
ลูกกระแม่งมัน
เดี๋ยวรอคุณแม่ก่อนนะครับเราเข้ามาวันนี้เป็นวันดีวันอังคารครับออกรถได้ได้ดีครับคุณตาบอกว่างั้นครับคุณตาไม่ไม่ว่างไปนะครับคุณตาติดธุระที่วัดเราก็จะไปกันสองสามคนนะครับ
พี่ฟิล์มก็ไม่ได้ไปนะครับ
ลืมความได้ไปบ่
ไม่ไปยังไงพ่อบอกว่าให้ไปแต่งตัวแล้ว
อืม
กันจะเสร็จง่าย บ่อยนะมันจะเสร็จง่ายไหมล่ะ
บอกว่ามันไปแต่งตัวมันเอากุญแจไปแต่งตัวแล้วมันจะไม่มาบ่
กินแล้วทำไมไม่เอาทิ้งเนี่ยนะ
หมูไอฮะ
ไหนพ่อยังไม่ได้กินตอนไหนเลย
นี่
อีนาง
พวกมาม่าน่ะ
กลางใบดี
เยอะแน่ดี
สุดยอดมากครับ
เอาเซ็งไหม อันแววไง
วันนี้มีเจ้าภาพใหญ่ขึ้นมา สมทบทุน
ไหนเงินอยู่ไหนเอามาสิ
เอาเงินครับ
อ่าเดี๋ยวไปเอาเงินก่อนนะเอาเงินมารวบรวมซิมันได้เท่าไหร่ เอาเงินมารวบรวมก่อนมันได้เท่าไหร่
จำไม่น่าสะอาดยุ่งมัน แต่งตัว
ก็จะไม่เคลนนี่นางฮะ
คุณแม่ก็ขึ้นมาแล้ว คุณย่า
แต่จะกลับบ้าน
เอาย่าไม่ได้ไปเหรอ
ไปทำไมหลายคนแท้จะไปทำงานวัด
คุณย่าไม่กลัวโควิดบ่
ไม่ได้ไปไหนเนาะ ตลาดก็ไม่ได้ไป
คุณปูแสดงอิทธิฤทธิ์แสดงพิทหารหน่อย
อันนี้หรือยัง
ฮะ เอ้ยโอ้ใส่แล้ว
ตีเวลามุดรถมุดเรือดับอันสะดับอัน
คนนี้เสื้อบัจวับด้วย
เอามองก็แล้วเออ
อะไรอะไรอะไรเสื้อระบบเลย
เสื้อระบบแม่เยอะเสื้อ เสื้อละแก
แก
ฮะ
เสื้อระบบ
เซอร์มาฮะ
แนวเนี่ย
ตัดรอยแล้ว
เซอร์ล้อ
เสื้อระบบเสื้อระบบ
เสื้อ
ตี
ไอ้จีนั่งตรงบ้านมุดลาดนั่ง รถขั้นอะไร
นั่นบอ อ่าคุณย่าบอกว่าไปออก
เนี่ยเสื้อออฟเนี่ยก็
ต้องใส่ ผ้าปิดจมูกด้วยครับเดี๋ยวเขาจะไม่ให้เข้าร้านนะครับ
เข้าซื้อของ
เออเนาะ
รักษาไอ้
โอเค
ตัวเขาทุกคนเราต้องช่วยเหลือตัวเอง
โอ้คุณปู่ใส่แล้วโอ้เราเด็กๆยังไม่มาง่ายครับผม โอเค
อ่ะพี่กับไอ้โกแน่
เอาไหน ได้เงินมาหรือยัง
แต่งตัวเลย
ทำไมยับแทะนับดูได้เท่าไหร่
ไม่นะ
ให้แม่นับไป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 ดูพี่ดิมันไปไหมไปไปละ
จะได้ไปหรือไม่
เออ
จำ
เอาให้แม่นับไป
ไปไปไปหาพี่สิ
เออมันมาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้วมา มาไปไปยังไงนะ
เบียกจี้ เบียกจี้กับพี่ไอ้จี้บอล
เย้
คุยคุยดูกันเลย
ตา
มาแล้วมาแล้ว
ลากมาจีนแล้วน้องหาเนาะ
ตะเล่นโกดุงก็
โคนั่นแหละก็จี
ได้พอ สี่พันไหม
จะมาไอ
เออ
ไม่ถึงนะ
ก็เงินอยู่ในกระเป๋าพ่อดำพ่ออีกพันห้ายังไม่ได้จ่ายค่าตัวบนงานไปด่านคุณทศ
กูไปหน้าใช่ไหม
กับงาน ศรีสะเกษ
โอ้ตึงมองบนตัว
นี่ยากลงแล้วนะ
เดี๋ยวยากันลงแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางกัน
ครับผม
เดินทางกันไป ออกรถแล้วครับวันนี้วันดีครับ
พ่อเขาไปเปิดเปิดแอร์ข้างนอกบ่เยอะทำไมมันร้อนแต่เยอะ
นี่ดิ
เขาไม่ได้เปิดแอร์นู่นนะร้อนจน
อ่าเปิดแล้วครับเปิดแล้ว <laughs> คุณนาย
ไม่เอาแล้วมองแม่แม่สไลด์ปูจนดูเนาะไว้เปิดแอร์เนาะจนซะตะปู
เดี๋ยวเปิดแอร์ให้คุณนายก่อน
เนาะไหม
คุณนาย
เออ
อ่าเปิดแล้วเปิดแล้วโอเคอ่ะ
เอเนาะ
ยาวไปครับที่ชุมพลบุรีเจอกันครับผม ไปกันครับ
เนี่ยเก็บได้แค่นี้นะ
อ่านะครับผม ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบริษัทคุณแห่งยานยนต์แล้วครับ สุรินทร์นะครับผม เรามาดู เจ้าของรถกันครับว่าเขาอยากได้คันไหน อ่าไหน
ครับ อันนี้ครับ
ชอบคันไหน
อันนี้ครับ
เอ๊ะ ยังไม่ได้เลือกเลย
ต้องเลือกนะครับผมตั้งไว้ตั้งแต่บ้านแล้วครับ
ไหนคันไหนเป็นยังไงรุ่นไหนนี่ นี่นะ
ครับ
รุ่นอะไรนี่
ร้อยสิบครับ
ไหนเงินไหนเงินเอามาดูสิเงินเอาไว้ไหน
อยู่กับแม่ครับ หกพันครับหกพัน
ไหนเท่าไหร่นะ
ผมเก็บได้ห้าพันครับคุณย่าช่วยอีกหนึ่งพันครับเป็นหกพันครับ
คุณย่าช่วยหนึ่งพัน เก็บได้เท่าไหร่นะ
ผมเก็บได้ห้าพันห้าครับแต่ว่า คุณย่าช่วยอีกหนึ่งพันก็เป็นหกพันห้าครับ
โอ้เอาสีดำเลยบ่ นี่รุ่นนี้นะ
ครับ
โอ้ บอกว่าชอบรุ่นนี้ครับ
ไปดูใต้เบาะรถครับ ใต้เบาะรถครับใต้เบาะรถ
ฮะ
ใต้เบาะรถครับ
มันเป็นโซ่หรือเป็นอะไรนี่
โซ่ครับแค่นี่บังเอาไว้ครับ
โซ่ มาเลยชอบเลยสีดำสีอื่นไม่ชอบบ่
ชอบอยู่ครับแต่ชอบสีดำมากที่สุดครับ
สี สีแดงสีอะไรไม่ชอบเหรอ
ตอนแรกว่าจะเอาสีแดงครับคิดไปคิดมาสีดำดีกว่าครับ ได้มาก็เอาเลยครับ
อ่าสีดำก็สีดำ อันนี้ก็ไม่ใช่วะนี่
ใช่ครับ อัน นี่ก็เหมือนกันครับ
อันเดียวกันหรือเปล่า
อันเดียวกันครับ
ฟูจิบอกว่าชอบสีดำครับอ่ะ สีดำก็จัดไป
เอาหมวกกันน็อกเลย
แถมแถมอะไรบ้าง
ตอนนี้
แถม แถมยังแน่
ก็มาถึงแล้วครับ บอกว่าเอาสีดำครับผมอ่าดำก็ดำ ดำแดง หาเงินใช้เองเลยเด้อ
ครับ ตำรวจครับ
เออตำรวจเขามาจับใครไม่รู้ รถเยอะครับผม
เขาเทสรถอยู่ครับฝั่งนี้เขาเทสรถ พ่อ แยกสองอัน
เออ
นั่งเลยค่ะคนขับคนไหนคะ
ยังบ่มาครับ ยังเอาอีหยังดอก
แล้วไปพูดสื่อ
ฮะ
แล้วไปพูดสื่อเนาะ
เป็นคนซื้อ
คนขับผู้ใด
คนค้ำผู้ใดยัง
พี่ก็ได้
บ่
จ้าพี่ว่างเลยพี่เส้นซื้อเลยมา
โอเคโอเคเดี๋ยวเส้น
ครับได้จ้ะขอเอกสารเลยค่ะพี่บัตรประชาชนค่ะ
ครับผม อ่าน้องเลือกเอาสีดำนะครับเดี๋ยวขอตัว เซ็นชื่อก่อนนะครับผม เป็นคนค้ำให้ครับโอเคครับ ขอบคุณครับผม อ่าเป็นยังไงครับ
ดีใจมากครับ
เอ๊ะได้รถใหม่
สีดำครับดำแดง
ถูกใจไหมนี่แบบนี้
ใจมากครับ
ตอนนี้ก็ออกมาจากร้านแล้วครับขับรถมาจอดไว้ที่บ้านนะครับผม วันนี้เป็นวันดีวันอังคารครับออกรถวันนี้นะครับ ให้กับลูกชายนะครับผม อย่าซิ่งนะ
ครับ
เออ
มันสิ่งนะ
เป็นยังไง
นะ
ดีใจครับ
เออ
อีกสาวหน่อยนี่ไม่รู้อยากได้อะไรเขาเอ้ย
ได้แล้วก็อย่าไปซิ่งอย่าไปขับแข่งกันเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เอา ทำยังไงได้รถเราจะขอบคุณใคร
ขอบคุณพ่อขอบคุณแม่ ขอบคุณปู่ขอบคุณตาขอบคุณยายขอบคุณย่าครับ
เออ สัญญาว่าจะเป็นอะไรเอา
สัญญาว่าจะเป็นคนดีครับ
จะตั้งใจไหม
ตั้งใจครับ
ตั้งใจทำงาน
ครับ
ช่วงนี้โควิดด้วยไม่มีงานแห่ด้วยเอา ตั้งใจทำงานแล้วตั้งใจอะไรอีกตั้งใจเรียน
ครับ
หมดยังอันนี้ หมดหรือยัง เครียดกูหมดหรือยัง
อ่านะครับ เด็กๆครับผม
ฮะ
อยากได้ของได้แล้วก็ ดีใจเป็นธรรมดาครับผม
มะม่วงมันอยู่บ้านตะกลาง
ได้ของแล้วก็
ลูกยายเลยเก็บมาว่าจะเอาไปยำ
อย่าลืมสัญญาเด้อ
ครับ
อ่าต้องเป็นคนดีต้องอยู่ในกรอบ แต่งก็จะแต่งเกิน และที่สำคัญก็อย่าไปขับรถแข่งกันเป็นอันขาดอันตราย โอเคนะครับผม
ครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับ ออกรถให้ลูกชายนะครับน้องฟูจิ
เอาทำไมนี่ก็ได้
ก็สมความมุ่งมั่นตั้งใจปรารถนาแล้วนะครับผม
นะยายชอบคุณยายบ้าน
ก็ขอให้ลูกชายนะครับ
ไม่รู้เข้าไปด้วยเหรอ
เป็นคนดีของสังคมพ่อแม่ก็ ภูมิใจแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายให้รับชมกันแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ ช่อง Family SRITHAPTHAI และช่อง
ยูเฟนเวอร์ครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับขอบคุณครับ
คร
สวัสดีคัรับผม
บ
แก่นะ